ตรงขมับเนี่ยนะเวลาคนไข้บอกโอ๊ยกลัวโดนอะไรอะไรมันไม่มีหรอกตรงนี้เย็บมันไม่อันตรายไม่โดนเส้นประสาทอันนี้ที่เห็น เป็นขนขนนี่เป็นหนังหัวนะ ที่เห็นแดงๆอันนี้คือกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ก็คือเนื้อเยื่อนะครับ หุ้มกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไล่ลงมานะ อันนี้ขน อันนี้ใต้ผิวหนังและอันนี้มีไขมันนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเยื่อหุ้มนะเยื่อหุ้ม กล้ามเนื้อซึ่งเราเรียกว่า เดี๋ยวจะให้ดูรูปว่า สมาร์ทคืออะไรนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ สมาร์ทนะเอาผ่านไป อ้าวโอเค เอาดูดีๆนะ ดูใหม่นะเพราะเรากำลังถูกโจมตีว่าเราไม่ได้เข้า สมาร์ท อาจารย์จะบอกให้ฟังว่ามันมัน มันไม่ใครไม่มีใครไม่ล็อกกับ สมาร์ทหรอกมันไม่ล็อกไม่ได้ อันนี้คือ คือตรง บริเวณนี้นะอันนี้คือกะโหลก อันนี้คือสมอง เนาะ อันนี้คือ skin เนี่ย skin และนี่คือ subcu กับ fat เวลาเราลงมีดลงมีดไปปั๊บ สิ่งแรกที่เจอ คือ สีฟ้านี่ เนี่ยสีฟ้าพอลงมีดมันเจอเลยแล้วจะจะไม่เย็บกับ สมาร์ทได้ไงเพราะฉะนั้น ทุกคนเวลาอธิบายคนไข้ต้องบอกพี่ ยังไงมันต้องเย็บกับ สมาร์ทแต่ของเรา สมาร์ทล็อก จดไปนะ ล็อก เย็บ สมาร์ทด้วยการล็อกแล้วไม่เหมือนที่อื่นด้วย ใครมาโจมตีเราว่าไม่ได้เย็บ สมาร์ทมันไม่ได้มันต้องเย็บแล้วเราเย็บเยอะด้วยทุกจุดเย็บ ด้วยวิธีล็อกเรียก สมาร์ทล็อกนะจดไปด้วย สมาร์ทล็อก มันหนีไม่พ้นแต่เราล็อกด้วย double double loop ซึ่งตัวนั้นให้ ให้คนไข้ดูแค่ในกระดาษเอามาเผยแพร่ในนี้ไม่ได้นะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าความคงทน ผลลัพธ์ก็คือความคงทนสองความเนียนสาม ความไม่บอบช้ำสี่ โรคแทรกซ้อนอะไรมันมันจะต่ำห้าเวลาทำเนี่ย แผลมันเล็กมันสั้น จำนวนชั่วโมงมันก็ลดลง อันตรายก็ลดลงหน้าบวมก็ลดลง เอ่อไม่ต้องนอนโรงพยาบาลไม่ต้องอะไรมันเป็นผลจากการที่เราค้นคิดว่า เราล็อกมาทุกชั้น นะไม่ได้ไม่ได้ล็อกแค่ตัดตัดตื้นๆนะเอาผ่านไป